ดูสิป่าสวยมาก
อือฮะ
เหมือนฝันเลยเนาะ
ใช่
นี่แล้วได้เห็ดไหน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 
นี่ค่ะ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 
โอ้โหแม่คุณมีแต่เห็ดโอ้ยขอบคุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
นี่ค่ะ มีแต่เห็ ด
สำหรับการพามาวันนี้นะคะนี่คือป่าเห็ดของเรานะ
ใช่
อันนี้ข้างล่างเรายังไม่ได้เดินเลยนะอุ้ยป้าอย่างเงี้ยใช่เลยไปกลับบ้านแล้วล่ะ
ไหน
เขาคุกเข่ากอดแม่เขาอีกแล้วอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ มากินข้าว คนเต็มเลย
สามถุงแล้วนะ
ว้าวร้านอาหารสวยมาก คนเยอะมากเต็มเลย มีคนร้องเพลงข้างหลังด้วยนะ นี่ค่ะชื่อร้านอาหารนะคะ The Chalet Du เหรอพิมพ์ The Chalet Du ชื่อร้านว่า The Chalet Du นะคะ
Chalet du Pont de Bellhead.
Point the Bell Head ก็คือตรงที่น้ำตกนะฮะ
ว้าว
อาหารมาแล้วนะคะ บัก
Yeah.
ของเจ้นะคะของป้านะคะ
Thank you.
ว้าวน่าอร่อยมาก
ว้าว
ไม้น่าอร่อยมากเลย โอ้โหของฉันก็มา
ว้าว
โอ้โหมาโรนี้
เนี่ยไอเนี่ยเดี๋ยวไปลวกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เจ๊จะเอาไปลวกก๋วยเตี๋ยวนะ มาโรนี้นะครับปาดมีแต่ชีส
เมซี่
มาซี นี่นะคะ
อืม ก็มาก็คนชูบอกว่ามีมันทอดมาให้ด้วย
อ่ะ ปาดมีผักด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยิบแล้วหยิบแล้ว
เนี่ย
นี่นะคะกินข้าวกันนะทุกคน
เมซี่
เต็มที่เลยนะคะกินกันให้อร่อยนะคะท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดนะคะอา taste ซิวิมอร่อยไหม นางงามนะคะนางงามของเรานะคะ ป้ากินเม
แล้วเราก็นึกว่า
ของป้าเป็นเนื้อใช่ไหมเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหมฮะ
ไม่รู้เนื้อหรือหมูอะไรกินมันถ้ามันไม่ดิ้น
นะคะ กินเลยค่ะสมาร์ทกะเล็กนะคะทุกคน
มากเลย
นี่นะคะอร่อยไหม
ไอ้วันก็ว่าจะมา
Eat เลย eat with big mouth เลยเวม
เจาะ Big mouth.
Eat big mouth เลยอ่ะ โอ้หอมของฉันเป็นนั่นนะคะสปาเกตตี้นะคะ Eat big mouth นะคะ Eat big mouth นะคะ Cannot เหรอ กิน big mouth ไม่ได้นะคะ Mark what you have อันนี้เป็นอะไรนะ Mark what มา
เขาอบมั้ง
Mark have อ่ะ
ไม่มีรสไม่มีกลิ่นลองน้ำมัน
อาวิม
Bullet.
Bullet เหรอ Bullet นะเป็นเนื้อนะคะ เนี่ยนะ
Frikadel
อร่อยนะ Frikadel อ๋อ Frikadel นั่นเหรอ
Frikadel
โอเคค่ะ
In
อันนี้บรรยากาศนะคะกินข้าวกันนะทุกคน
โตเฟรสเบล
หลังจากที่เรามาเขากินเนื้อย่างนะคะอันเนี้ย กินไม่ไหวแล้วนะคะท่านผู้ชม
นะ คุณโอ๊ค
กินป้ากินป้าทานให้อร่อยนะคะคุณป้าขา มาเก็บเห็ดนะคะแต่ว่าเราก็มาจบอยู่ตรงนี้นะคะ จะกินยังไงล่ะป้า
ไม่รู้
หั่นเอาไว้
ดูดิ
กินแบบฝรั่ง
ดูดิจะกินยังไง
อือหือ ก็นี่ไง
ไม่หั่นก็ยก
มันเป็นเนื้อนะคะ
ไอ้ที่มันแบนๆ เนื้อกับเนื้อเธอนะ
ไม่มีส้มตำไม่มีแกงเห็ดนะคะวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ไม่ได้เตรียมแกงหงแกงเห็ดไม่ได้เตรียมมาเลยนะคะ มาแบบรีบๆมาก
อากาศไม่ดีด้วย
ตอนแรกนึกว่าจะฝนตกเนาะแต่ฝนก็ตกอยู่แต่เราก็สู้นะคะ
ตกนิดเดียว
ตกไม่เยอะ
กินยากมากเลย
ความ อยากเก็บเห็ดไม่กลัว
ไม่กลัวนะคะ
โอ้โห
มาเรียวเลยไม่กลัวเลยใช่ไหม
โอ้โหโห
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ เอาไหม
ขออนุญาตเอานี้จิ้มไว้นะคะเดี๋ยวมันจะปลิวนะคะ
เอาไหม โอ้โห ทำไมมันอันใหญ่นะเกิน
ใช่
มันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ชิ้นนี้ได้แล้วค่ะ เขาต้องกินแบบนี้นะคะนางงาม
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
ใช่ไหม อันนี้ของเราเป็นสปาเกตตี้นะคะท่านผู้ชมขา น่าอร่อยไหมทุกคนมากินเด้อ
มีที่เขามีผักแล้ว
อร่อยค่ะ
เบอร์ยิงฮอตซอส
นี่บรรยากาศร้านเด้อพี่น้อง
นะ
อันนี้เป็นข้างนอก
กินยากไหม
คนนั่งเต็มเลยข้างนอก หิมะตกเอ้ยน้ำแข็งตกน้ำแข็งตกนะฮะ สวัสดีค่ะมาเด้อมากินอะไรนะสปาเกตตี้กัน ใส่ชีสให้เยอะมาก
แม่ค้าใจดี
ประมาณ300กว่าบาท
อย่าไปคิดตังค์มันคิดแล้วไม่อยากกิน
กินไปเถอะ
ไม่บางคนเขาก็ถามไง
ตายแล้วคอลงโป๊กๆไม่ได้กิน
พอลงโป๊กโป๊กลุกขึ้นมากินแล้ววิ่งกัน
อยากชิมเฟรนช์ฟรายพ่อใหญ่วิม
ไม่รู้
อร่อยไหม
มันกระด้าง
มันไม่อร่อยอ่ะ
มันกระด้างกระด้าง
มันทอดก็ได้
อร่อยอยู่
ทอดนานไปมั้งเรื่องไง
อร่อยอยู่แก้หิวได้
ดีประมาณดีปะ
สดแกงก้อนเกือกนี่ก็แซ่บกว่า
ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้เรามาเจออาหารนะคะ มาเก็บเห็ดเนาะแล้วเจออาหาร
ปกติไม่เปิดเนาะเรามาคราวที่แล้วก็ไม่เปิดปีที่แล้วก็ไม่เปิด ถือว่าโชคดีเลย
ดูป้าอิ่มกินนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยมีการยักคิ้วยักคิ้วอีก ดูอะไรนะ อะไรนะกล่องของใส่เฟรนช์ฟรายเขาน่ารักมากเอาไป เห็นเจ้ไปทำอะไรนะ
ลวกก๋วยเตี๋ยว
เจ้ไปลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
นี่ ใส่เฟรนช์ฟรายน่ารักมากเลย
Hamburgers with cheese and ham.
อร่อยไหม
Hamburger, cheese and ham.
I try ไหม cut for me I try หน่อยสิ แฮมเบอร์เกอร์ชีสแฮม cut ให้แม่ try หน่อย มันแซ่บหรือเปล่า Put it together นะคะ ตัดให้ฉันเล็กมากเลยกลัวฉันจะกินหมดมั้งเนี่ย <laughs> I should put use my hand มา อ่ะพี่น้อง แฮมเบอร์เกอร์ของนางงามนะ เขากิวเนื้อสดเลยเนาะ หอม นะป้า กิวเนื้อเขาหอมมากเลย คิดซะว่ากินข้าวปุ้น แค่นี้แหละ น่ารักมากเลยเขากอดแม่เขามีแต่คนสูงๆเขากอดแม่เขาเอาคุกเข่ากอดแม่เขาน่ารัก เอาคุกเข่ากอดแม่เขาอีกแล้วอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ